ผู้กำกับสภ.ชุมแพครับ ผู้กำกับ อยู่หน้าโรงพักผู้กำกับเลยผู้กำกับได้มาดูลูกน้องทำงานไหมครับ เนี่ยไม่มี body cam แต่พามายืนตรวจเขา
ตรวจที่ไหนเอ่ย
น่าเห็นไหม
ยังไม่ได้ตรวจใครเลย
เห็นไหมนี่ไม่ได้บันทึกภาพไว้ไงเลยกล้าพูดแต่เผอิญผมถ่ายวิดีโอไว้ <laughs> เดี๋ยวเอาวิดีโอให้ดูไหมเอาดูวิดีโอไหมผมบันทึกวิดีโอไว้อยู่ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังมีบางคนนะครับยังมีตำรวจบางคนที่ยังคิดว่าตัวเองสามารถทำแบบนี้ได้อยู่ แต่เวลาตรวจค้นประชาชนไม่มีการบันทึก
ตำรวจโต้แย้งที่ไหนเอ่ย
แต่เวลาผมมาปุ๊บหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายทันทีเลย แล้
ตำรวจโต้แย้งที่ไหนเอ่ย
วไปตรวจประชาชนเมื่อกี้ทำไมไม่บันทึกภาพ
ตำรวจที่ไหนเอ่ย
ฮะ
ตำรวจที่ไหนเอ่ยไปตรวจใครเอ่ย
ตำรวจชุมแพ
ที่ไหนเอ่ย
ดูวิดีโอไหม
แล้วหน้าใครล่ะครับอยู่ในกล้องไหน
ดูวิดีโอไหม ถ้าผมไม่มีหลักฐานผมไม่พูดหรอก
ดูนะครับได้ภาพ
แต่หมวดนี่พยายามพูดความจริงหน่อยนะหมวดนะหมวด241นะครับ ตัวเองยืนตรวจค้นประชาชนแต่ไม่มีการบันทึกภาพ
เดี๋ยว เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เอาอะไรครับ
ไปคุยกับผู้กำกับนะครับ
ไปคุยทำไมก็พวกท่านมายืนปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่พวกท่าน ผมจะไปคุยกับผู้กำกับทำไม